โอเค ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น Brotato ใน Mod Extatonion อีกแล้วนะ จริงๆวันนี้ผมเรียกง่ายว่าจริงๆผมก็คิดว่าผมกะจะมาเล่นตัวละครธรรมดาตัวหนึ่งนะ เพราะว่าผมมาเช็คใน progress แล้วก็อย่างที่ผมเดาได้จริงๆนะ ผมเคยเล่นตัวละครส่วนมากในเกมนี้ไปหมดแล้วนะ ก็คือเคยเล่นผ่านแบบเมื่อนานๆมาแล้วเว้ย save มันก็ยัง save ไว้อยู่เว้ย ก็เลย save ไว้อยู่ แต่ว่าผมก็เห็นที่มันยังล็อกอยู่นะ ก็คือเราจะต้องเล่นตัวละครพวกนี้เพื่อปลด item ผมก็อยากรู้ว่ามัน item มันคืออะไรนะ ก็คือบางตัวเนี่ยยังไม่เล่นเฮ้ย Long Arm ที่ผมว่าเหมือนจะเล่นแล้วนะ แต่ไม่เป็นไร โอเค เราเดี๋ยวค่อยไปเล่นแล้วกัน วันนี้ผมอยากเล่นตัวละครเริ่มต้นนะ อย่างเช่นเวลราวนะ อยากรู้ว่ามันจะได้อะไรนะ เดี๋ยวลองเล่นเลยแล้วกัน เรียกง่ายว่ามาแบบ simple แต่ว่าอยากเล่นตัวแบบนี้มากนะ ก็อาวุธที่จะเลือกเหรอ มาพอดีเลยไอกัน อาวุธนี้โหดมากนะ ผมแนะนำว่าถ้าเราเลือกได้เลือกเลยนะ มันเป็นอาวุธที่แบบเถื่อนมาก มันคือ slingshot อะบัตรเด้งได้แล้วก็ยิง2ฮิตนะ เห็นปะโหโหดมากอาวุธอะจริงตัวนี้ simple แต่ก็โหดมากนะ ถือว่าจริงๆเป็นตัวที่แบบไม่ค่อยมีใครอยากจะเล่นเท่าไหร่ เพราะมัน simple เกินไปนะ แต่ว่าด้วยความ simple อะมันก็เก่งแบบเก่งแบบในแบบของมันมากๆนะ โอเค ได้2เลือดแล้ว ชิลเลย เอาอีก ซื้อเยอะๆ ซื้อเยอะๆ แบบไม่คิด อาวุธมันดีมากจริงๆ อาวุธนี้ มันคือหนังกระติกยังไงล่ะ บัตรสเกลเลือด แล้วก็ยิง2ฮิตนะ เคลียร์ดีมาก ผมไม่เคยเล่น Long Arm จริงๆหรอวะ ผมว่าไม่น่าใช่นะ ไอตัว Long Arm อะ แม่งเมื่อกี้ผมเหมือนเคยเล่นไปแล้ว แปลว่าเกมมันน่าจะอัปเดต patch แล้วเหมือนตัว Long Arm แม่งเปลี่ยนหรืออะไรสักอย่างที่ผมเข้าใจนะ เพราะเหมือนเคยเล่นจริงๆนะ อันนี้แบบไม่ได้โจ๊กหรืออะไรนะ เพราะรู้สึกได้ว่าเหมือนเคยเล่นน่ะ โอเค เอาเลือดเยอะๆเลย จัดมา เดี๋ยวเอา lifesteal มาก่อนก็ได้ เพราะ knockback ตั้งโหตั้ง20อ่ะ โห ตัวนี้เลือด28 early game คืออาวุธนี้ก็มีข้อเสียอยู่นะ จะเบาๆช่วงหลังๆ แต่โดยรวมอ่ะ ช่วงแรกๆมันก็จะแรงอยู่อย่างเงี้ย แบบแรงกับแรงมากนะ แบบโหแรงกับแรงจัดเลยอ่ะ หนังกระติกบัตรสเกล HP นะ อ๋อ ประมาณสี่น้องๆ โอ้โห ได้20 บาท รวยยังครับพี่ โอเค ซื้อให้หมด ซื้อทุกอย่างอะ เท่าที่จำเป็น อื้อหือ ดู speed การเคลียร์อาวุธดิ <laughs> แม่งแบบ slingshot อัปเกรดอะ เราว่า slingshot ที่เวลาเราเล่นในเกมหลักแม่งอัปเกรดนะดีแล้วนะ เจออันนี้เข้าไปแม่งยิงแรงกว่าแรงกว่ามากอะ แล้วแบบแม่งตายเลย แล้วไม่พอมันก็ เรียกอะไรอะ bounce ได้แบบส่วนหนึ่งด้วยอะแม่งดีจัด จริงก็ตัวเนี้ยมันเป็นอาวุธของไบโอพังนะควรจะเล่นแต่ผมมาเล่นในตัวนี้แล้วกันนะ ผมรู้สึกชอบมากกว่า โอเค เอาเลือด Attack Speed ปืน ลบ range ไปเถอะไม่แคร์อยู่แล้ว แต่ได้ damage เพิ่ม ได้เลือดเพิ่มเอาอีก ได้เกาะเอา ตัวนี้มันยิงดอกเท่าไหร่18แล้วนะ คือเราได้เลือดจากนี้เยอะมากเลยนะ6แล้วก็เกาะ4เอ้ยเกาะ6เลยเหรอเอ้ยเลือด6เกาะ4นะ stat ช่วงแรกเราเลยไม่ต้องแคร์เรื่องความอึดมากนะ มันชิลมาก แล้วบวกกับความเป็น well-round อะ stat มัน basic แล้วมันแต่มันก็ดีกว่าตัวอื่นนะ ผมพูดตรงๆด้วยความที่ basic แต่มันก็ เก่งอะเพราะ stat เริ่มต้นของตัวนี้มันบวกเลือด5บวก speed แล้วก็บวก harvest 8นะ มันทำให้แบบว่าช่วงแรกเราโตเร็วนะ เพราะ harvest อะ วิ่งชนๆไปเถอะไม่มีผลอยู่แล้วในจังหวะนี้ ขออย่างอื่นหน่อยก็ได้นะ เอา harvest 10เลยเหรอ เอาก็ได้นะ โอ้ คีเท่าไหร่คีคูณ3เลยว่ะ โอเค เราเล่นคีได้ไม่แย่มาก จริงๆ อันนี้เป็นจุดผิดพลาดของผมมากนะ เวลาผมเล่นหลายคลิปอะผมมักจะไม่ดูค่า crit rate ของอาวุธก่อนนะว่ามัน crit ได้เท่าไหร่อะไรเงี้ย แล้วมักจะเลือกซื้ออาวุธไปเลย จริงๆควรจะดูก่อนนะว่ามัน crit เท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วเราค่อยเลือกเล่นนะ อันนี้ได้ลบ range แต่วิ่งเร็ว range ไม่มีผลอยู่แล้วนะ ตึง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  มาเลือด43อ่ะ อึดมาก damage แบบเหลือมาก มันต่างจากปกติไงวะขั้นอัปเกรดอ๋อชิ่ง2แทนจากชิ่ง1โอเคก็แรงอยู่ นี่เราเคลียร์แบบชิลๆมากเลยนะเลือดก็เยอะรู้สึกแบบเยอะแล้วก็แรงด้วยนะ สบายๆเลยไม่รู้สึกแบบเหนื่อยยากเลยเลย วิ่งชนก็ชน <laughs> ได้ speed 9เอาเลยก็ได้นะเอา dodge ก่อนโอเคสวย ลบไปอีกอะเน้นวิ่งไวๆไปเลย อ๋อผมเหมือนนึกออกแล้วไอ้ปืนเปรตนี่ถ้าแบบหลังๆเรา damage เราเยอะใช่ป่ะมันไม่ใช่ damage เราเยอะเหมือนอัพขั้นไปเยอะๆมันจะบวกแบบ ชิ่งเยอะแล้วมันก็ยิงจำนวนฮิตแรกอะเพิ่มขึ้นด้วยนะถ้าผมจำไม่ผิดอะ โอ้ดูแค่นี้มันก็ broken แล้วอะ มันยิงไอตัวฮิวเมื่อกี้ทีเดียวแบบแตกไปเลยนะ เนี่ยดูดิ แล้วค่อนข้างเร็วด้วยนะปัญหาคือเร็วแบบเร็วจัดเลย มันไม่เรียกปัญหานะเรียกว่าเป็นข้อดีแล้วกันผมชอบพูดผิดนะเข้าใจไหมก็โอเคก็ชิลแหละ ยิงกันแบบ ใช้ skill max HP แบบเบิ่มๆคุ้มๆ ก็มาดิครับน้องๆ รู้จัก slingshot แบบอัปเกรดไหมก็ไม่เรียกว่าอัปเกรดนะเรียกว่าคนละ variation นะ ไม่เอา เอาดอทก่อนสำคัญสุด ลองผสมเลยกันขั้น3แล้วจะเด้ง3ทีอ๋ออย่างที่คิดจริงๆด้วย โอ้ได้แล้วเหรอ ซื้อนี้ก่อนแล้วกันซื้อนี้หลังแล้วก็รีเล่นไปทีหนึ่ง หาของนะหาของฮิลโอ้ เบซี่ damage มันแบบ ยิงกับ3ฮิตใส่ตุ่มตายไปเลย แม่งไอตัวนี้โผล่มาปุ๊บแบบหันหน้าเจอเราปุ๊บแม่งไปเกิดเลยอะ ไอ้เหี้ย แม่ง broken มาก36คูณ2อะถ้าเกิดยิง72ในช่วงแรกใส่แบบอัดตัว แล้วเลือดไอ้พวกมอนพวกนี้ช่วงแรกมันประมาณถ้าตัวใหญ่มันจะประมาณ100นิดๆนะผมที่ผมเข้าใจนะเห็นป่ะมันรวมกันอะแม่งทีเดียวแตกหรือ80เองอะอันนี้เรายิงใส่แล้ว72แต่อาวุธเรามี6อันอะ ปกติเวฟ8เราจะต้องรู้สึกกลัวมากใช่ไหมแต่เราใช้อาวุธเนี้ยคือจบแล้ว โอเคเดี๋ยวมีได้ย้อนเล่นตัวเก่าๆแล้วแหละตอนนั้นนะผมยังไม่ได้ปลดของอะผมก็อยากจะเล่นปลดของแล้วก็อัดไปด้วยนะถ้าเป็นไปได้ ตายไปน้อง เงินเป็นกลายเป็นเศษเงินมาซะ ชิวๆรักก็ได้ไม่รู้จะซื้อทำไมนะแต่ว่าชิลละจังหวะเนี้ย ไม่ว่าคนที่รวยจะทำอะไรก็ได้นะ เอา Elemental ด้วยไหม นี่ตัวนี้ค่อนข้างดีนะเพราะมันช่วยเราฮิลได้ Robotic Clone ใช้มีด2อันนะเราไม่มี stat อะ เราไม่ใช้ธนูนี้นะมันธนูนอกรีดนะพูดเล่นนะจริงๆก็ใช้ได้ อยากได้ Attack Speed เพิ่มอะมันค่อนข้างช้านะผมไม่ชอบอาวุธที่มันโจมตีแบบ1ขึ้นนะเล่นแล้วรู้สึกมันลำบากใจเวลาเล่นนะถ้ามันไม่ได้เคลียร์ดีแต่ดีที่อันนี้มันเคลียร์ดีนะก็เลยแบบโอเคค่อนข้าง อุ่นใจ อันนี้เราน่าจะตายยากนะ รีเลือด5 lifesteal 8แล้วก็ยิงไปก็ชิ่งไปมีโอกาส heal เพิ่มอีก จริงๆเราน่าจะซื้อกระสุน pierce มาด้วยนะ เพราะกระสุน pierce drop มันจะได้ pierce ไป1เป้าแล้วมันก็เด้งนะ แต่ผมไม่รู้ว่า damage เด้งมันจะเบาป่ะ น่าจะเบานะ จริงๆก็ไม่น่าจะเป็นต้องซื้อป่ะที่ผมเข้าใจ เหมือนเราจะลำบากนะ แต่เราเคลียร์ตัวใหญ่ได้แบบเหมือนปืนลูกซองแล้วยิงปึ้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 งตัวใหญ่แม่งแตกไปเลยนะ no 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 ไม่ได้เรียกว่าลำบากเลย ไม่ได้เข้าขั้นเลยนะ ผมพูดตรงๆ ไม่เอานะ ขออะไรหน่อยก็ได้ Harvest ก็เอามา dodge ก็เอา เปลี่ยนเป็นเลือด โอเค เราต้องเล่น Elemental แล้วนะ เพราะเราได้เลือดจาก Elemental แล้วตอนนี้ แต่เป็นสเกลเลือดที่ไม่เยอะมาก ผมว่าเท่าไหร่ไง มันเปลี่ยนทุกๆ3เป็นเลือด ถ้าเราซื้อนี้เราจะได้เลือดเพิ่ม แต่ว่าไม่เอานะ ไม่ได้คุ้มทุนขนาดนั้น โอเค เดี๋ยวซื้ออันนี้ตาหน้า ชิลเลย โอ้พอยิงเร็วขึ้นแบบ damage แม่งเพิ่มแบบเพิ่ม จริงตอนนี้สถานการณ์ค่อนข้างอุ่นใจนะ มีตัวนี้อยู่ก็ค่อนข้างสบายใจ เพราะมันช่วยเราฮิวแบบค่อนข้างมหาศาลนะเข้าใจไหม เรียกว่าเรามาเป็น10 wave เรายังเคลียร์ได้เร็วขนาดนี้ยังรู้สึกแบบโอ้สบายสบายแล้วอะมันไม่รู้สึกเหนื่อยเลย <laughs> โอ้สบายสบายเลยน้อง ก็เข้ามากันให้หมดเลยครับ โอเคได้63บาท ไม่มีประโยชน์ โอเค damage 12ถือว่าได้อยู่ ลองผสมสีแดงดิต่างอ้อนี่ไง ผมจำได้แล้วอย่างที่จำได้ไม่ผิดจริงๆ พอผสมเป็นสีแดงใช่ไหมมันจะยิงออกคูณ3แทนคูณ2เว้ย แต่เมื่อก่อนอ่ะผมจำได้ก่อน mod นี้มันจะปรับ buff หรือ nerf อะมันน่าจะใช้แค่เท่าไหร่เองใช้แค่เป็นสีม่วงอ่ะ มันก็ได้แล้วนะ คือมันเกรียนมากไอ้ปืนเปรตเนี่ย -1ได้ attack speed ได้ range เอาก็ได้นะ เราต้องการ attack speed อยู่แล้ว เอา regen ด้วยก็ไม่แย่ โอเค ดูเรายิงเดี๋ยวโอ้โห บอสมาโผล่เว็บนี้คือซวยจัดเจอเราในสภาพนี้คือแบบ ปูหรูอยู่สบาย ยิงแบบตัวพุนหมด ถึงอาจจะไม่แรงมากเพราะมันเป็นสเกลเลือดอะแต่ว่าแค่นี้มันก็แรงแล้วนะ เพราะเรายิงแบบปืนลูกซองอะแบบอัดถึงที่นะ โหตาย คือซวยจัดอะมาเจอเราในตอนเนี้ย ไม่พอคลีมันคูณ3ดู damage ที่มันทำที่ 5,000 อะเสี้ยววิ นึกสภาพเลือด101ไม่ออกเลยอะ เด้งๆกันรัวๆก็ยิงก็มายิงเข้ามาก็ยิงตายกันเร็วนะ แต่มันต้องแย่งคิวกันเข้ามาสบายๆอยู่ โอ้ยิง ตายตายกันให้หมดคมอน60 บาทได้อะไรเอ่ย บวก10 enemy ลบ10 dot ลบโอ้อันนี้ดีนะ ยอมรับลบ10 dot แต่ว่าเราต้องการให้ศัตรูเป็นแบบ โผล่ขึ้นมานะเอาครี อันนี้ได้5 elemental บวก35 harvest บวกต่อเรามีเพลกมาร์ท มี โหแต่ละอันผมไม่รู้คืออะไรเลยอะแม่งแบบ จอห์นโค้ด แม่งมีหลาย item แน่ๆเลยอะ โอเคเราซื้อได้นะเพราะว่าถ้าไม่คิดอะไรเรามันเปลี่ยนเป็นเลือดให้เรานะ คือตอนนี้ scale elemental มันเปลี่ยนเป็นเลือดให้เราเพราะฉะนั้นเราก็ซื้อไปเลยนะเพราะว่ามัน คุ้ม ยิงแบบ ตอนนี้ 30% ด้วย แล้วก็ได้ damage ในตัวตุ๊กตาที่หมุนรอบตัวเรานิดหนึ่งนะ นึกถึงไอ item ที่เป็นไฟเย็นในของ DLC เลยนะจริงๆอ่ะถ้ามันเล่นกับ DLC ด้วยแล้วได้ไฟเย็นด้วยนี่คือแบบ ไปสุดกว่านี้นะผมพูดตรงๆเพราะมันจะได้ scale elemental มาเพิ่มด้วยนะถึงจะแค่ 10% นะแต่มันก็เพิ่ม base อาวุธเยอะนะ เพราะ elemental เรา27อะ <laughs> ได้เลือดฟรีไป9โอ้ใจเย็นน้อง รู้ว่าอึดนะแต่อย่าเดินชนเอ้ยเดินชนเยอะ สบายสบาย โอเครวยรวยรวย เอาเลือด9มาโหเลือดแบบตึงๆ damage ด้วยเอาเลือดลบอีก ได้ cri แต่ลบเกาะ ผมไม่อยากลบแล้วอ่ะแค่นี้เราก็เปาะจะแย่อยู่แล้วนะ เฮ้ยจอห์นคอนแทคมีนี้ป่ะ จอห์นคอนแทค ได้ elemental บวก5แล้วก็ได้ damage แล้วก็ได้ harvest โหคุ้มจัดเพราะยังไงผมคิดว่าเราไม่น่าจะโดน damage แล้วนะชีวิตเนี้ย ผมใช้คำนี้เลยนะผมอาจจะดูถูกเกมไปหน่อยแต่ว่ามันเรายิงโหดขนาดนี้แล้ว ถ้าเกิดได้ของฟรีทุกอย่างในเมื่อเรายิงแรงกับซูพรีมขนาดนี้แล้ว ตอนนี้ crit rate 16อยากให้เยอะกว่านี้นะโหดอกละ154มาดิน้องๆ whatever we don't care พวกนายวิ่งกันช้าขนาดนี้ฉันก็ชิลอยู่นะ มันมีดูดเลือดอยู่16มันมีเลือดอยู่75ตอนฉันลบไปนิดเดียวแต่ยังไงก็ไม่น่าจะเข้าถึงตัวได้แล้วยังไงยิงตายก่อนนะ ถึงจะวิ่งช้ายังไงก็ไม่แคร์แล้วก็ตายอยู่ดี แรงอะแรงเกิน เฮ้ยใจเย็นอย่าวิ่งถ่ายเยอะโอ้โห ถ้าเป็นคนยังไงเนี่ยพ่อหนุ่ม เป็นคนอย่างนี้เลยนะ โอเค-8 speed ได้ 1,300 โอเคเราผสมเล่นเลยแล้วกัน Two Van Lightning Sheep ไม่เอาอันนี้ได้ regen เอาก็ได้ไม่แย่ อันนี้-2เลือดแต่ได้ damage เพิ่มผมว่าเราไม่เอาแล้วนะเอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน อันนี้ปืนเรายิงดอกละ 0.8 ละสบายใจนะ ถึงตอนเบลส์มันจะหัก damage 50% นะแต่มันก็ยังแรงอยู่ดีอะดูดิมันยิงแบบ คีทีดอกละ100นะ โอ้โห ยิงแบบซึมเศร้าอ่ะอันนี้เป็น30แล้วโอเค เข้ามาดิครับน้องๆ จริงๆอ่ะผมก็อยากจะพูดด้วยนะมันจะมีไอ้ตัว agent ตัวหนึ่งผมไม่รู้ว่าแม่ง ผมไม่ขอเล่นแม่งได้ไหมเพราะรู้สึกว่าแม่งแบบ เหี้ยแม่งแบบเมื่อไหร่แม่งจะทำคลิปเสร็จอะแม่งเป็นตัวที่ RNG มากเลยเราต้องเล่นหลายรอบมากเลยนะผมรู้สึกได้นะเพราะว่าตอนที่ฝั่งผมจะเล่นมันผ่าน ผมเล่นแบบเกือบ20 รอบอะเพราะแบบว่า มันต้องไม่โดน damage เลยอะชีวิตแม่งจะยากไปไหนอะ โอเคเราเอา damage นะเราไม่สนแล้วจังหวะเนี้ย scale with two sword ไม่เอานะเราไม่ต้องการ โอ้ยของเรามาขนาดนี้แล้วเรา คิดว่ารีเลือดทันกันหรือเปล่าหรือเราโดนบอสแท็กก่อนวะผมกลัวว่ะ แต่ถ้าเรากลัวเราก็จะ ไม่ใช่เราไงเราไปเลย โอ้ซื้อแม่งอันนี้เสี่ยงว่ะไอตัวนี้แม่งมีโอกาสทำ damage ใส่เราก่อน จังหวะแรกๆจนเราไปเกิดได้ก่อนนะเพราะฉะนั้นผมไม่ไว้ใจแม่งนะ เอาอย่างอื่นก่อนก็ได้โอเคสวย โอเคเราได้ฮิวก่อนโอเคชิวๆอยู่ ขอแค่ได้ฮิว จะปล่อยไข่สักกี่อันก็มาโอ้ได้ฮิวแล้วโอเคสวยละ แล้วมันก็ตายอย่างอนาถไป เพราะยังไงเรายิงชิ่งเราแจกแบบ เรียกอะไรอะแบบทั่วทิศนะ แจกความเท่าเทียม ของ projectile ให้ทุกคน เคย 8% มันเสี่ยงมากนะมันโผล่มามันโอกาสทำ damage เราก่อนนะผมเลยแบบไม่วัดนะแต่ว่าถ้าแบบไอ้อย่างเงี้ยพอได้อยู่เพราะส่วนมากบอสมันจะมีช่วงจังหวะให้เราได้ regen แบบเสี้ยววิจริงๆทำให้เราแบบคืน กลับมาได้มั่งนะแต่ว่าถ้าแบบไอ้ตัวนั้นมันโผล่มาปุ๊บติดตัวปุ๊บมันเผลอๆแม่งโผล่ตรงหน้าเราเลยเนี่ยเราชนปุ๊บเราเกม ไม่คุ้มเลยนะ ยิงแบบแรงๆตึงๆ speed ก็ลดไปก็ไม่แคร์นะยังอยู่ได้เยอะๆได้ไม่เอานะไม่จำเป็นไม่ดีขนาดนั้นโอเคได้เกาะฟรีขอบคุณครับออเลือดด้วย เอา Attack Speed แล้วกันนะผมอยากยิงแว้นๆไปเลย มันจะได้แรงๆนะอันนี้ได้ตังค์ผมว่าไม่จำเป็นปะ อันนี้ลบ10ศัตรูไม่เอาไม่ดีอ่ะไม่อยากลบศัตรูอ่ะอยากให้มันเยอะๆอย่างนี้แหละจะได้ยิงมันๆนะ โอ้ขั้น4หวานเจี๊ยบ โอ้เป็นขั้น4 2อันแล้วคือหวานเจี๊ยบมาก โอ้ได้อีกได้อีกขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเค ตอนนี้อาวุธเรายิงดอกเท่าไหร่92คูณ3นะ ก็ไม่ค่อยแรงมาก จริงๆใช้คำว่าไม่ค่อยแรงมากเลยต้องใช้คำว่าโคตรแรงเลยนะเพราะมันยิงออกไป3เม็ดนะ แล้วดูชิ่งไปโดนเนี่ย โอ้โห ชิวๆเลยนะเราแบบ ไม่ต้องพยายามโผล่มาก็ตายนะก็ตายๆกันไปทุกคนเราแจกความตายแบบเท่าเทียมกันทุกคนรับแบบเท่ากันนะ จริงๆมอนมันวิ่งช้าผมไม่ชอบเลยว่ะ เพราะเราเอาไอ้นั่นมันลด speed มันไป 10% นะมันวิ่งช้าช้าเห็นชัดมากเลยนะอยากให้มันวิ่งเร็วๆแล้ววิ่งเข้ามาใส่เราอ่ะเราจะได้ยิงมันแตกไปเลย อกเลือด12มีแต่ scale HP แล้วตอนเนี้ย โอเคผสมไปก่อน ได้ steal ได้วิ่งแว้นโอเคเราวิ่งแว้นมาก่อนนะ มันจะลบ luck แต่ว่า whatever I don't care ใช่ไหม อันนี้อยากซื้อมากนะแต่มันไม่จำเป็นแล้วว่ะ อันนี้ได้ luck ฟรีมันได้ตามอะไรอะ not a rat ไฟไฟเรามีแบบไฟไฟไม่น่าจะใช่อันนี้ ไฟไฟ worth fit lock in a queue ไม่น่าจะคุ้มเท่าไหร่ โอเค แต่เราเอา base HP นะ โอ้ ได้เพิ่ม Harvest 15 แล้วเพิ่ม Max HP อีก 15 นะ เลือดเพิ่มอีก 15 Clone from player with American and Armageddon scale with player stat อะพวกกูกากอะแต่ไม่เป็นไรอยากเอามาเฉยๆแล้วกัน โอ้เรียกว่าไปสุดเลยนะ ตอนนี้ตัวเรามันมีแต่ scale HP ไง เราไม่มีอย่างอื่นเลยนะ คือเราแบบไออาวุธ2อันเมื่อกี้ Armageddon กับ ไอ minigun มันเป็น scale range นะ เราเอามามันก็ไม่มีประโยชน์นะ แต่มันจะได้ base damage จากตรงนี้เราแทนนะ โดยรวมก็มองว่าคุ้มก็คุ้ม แต่ว่าถ้าจริงๆไม่ค่อยคุ้มมาก มันจะยิงแบบเบาแบบเบาหวิวเลยนะ ยิงแบบตึงๆ ตอนนี้อาวุธ damage เราเท่าไหร่เนี่ย107นะคูณ3โอ้โดนหนึ่งทีก็ตึงๆ damage โอ้เรายิงเหมือนปืนลูกซองโดนไอ้ tentacle ทีเดียวคือแตกไปเลยนะแม่งแรงอ่ะแรงมากเลยว่ะ scale HP นะเนี่ยอาวุธนี้ เข้ามาสิครับน้องๆ ก็เข้ามากันให้หมดเลย ซื้อได้2อย่างสินะจังหวะนี้ ซื้อสิ่งที่จำเป็นก่อนเดี๋ยวนี้เราค่อยซื้อ มันเป็นของแถมนะเฮ้ย เราบอกว่ามันจะไม่เก่งใช่ไหมโอเคตอนนี้มันเก่งแล้วผมเชื่อว่ามันน่าจะเก่งแล้ว เราต้องเก็บ500 wave หน้าแล้วมาซื้อนะทีนี้มันจะแรงมากๆโอ้โหดู บอสมันจะทำอะไรเราได้วะดูดิ damage เราอะโอ้โห เจอ scale max HP เป็นไงล่ะน้องตึงตึงตึงตาตึงใจ นึกว่านิวิเลตฉีดน้ำใส่แม่งแรงจัด อาจจะงงนะนิวิเลตคืออะไรถ้าแบบว่าคนดูช่องอย่างเงี้ยเล่นเกมอย่างเงี้ยในเกนชินนะมันใช้ scaling เป็น HP เหมือนกันนะ <laughs> โอ้แรงจริงแรงจริง แต่ที่เราไม่ได้ฉีดไงแต่เรายิง projectile ใส่แม่งแรงอะแรงจัดเลยนะ เดี๋ยวคลิปหน้าเล่น Long Arm แล้วกันนะผมว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่ดีเพราะเหมือนมัน เรารู้แล้ว progress เราไม่เคยเล่นตัวมันนะก็ไม่เป็นไรเราก็เดี๋ยวจะเล่นตัวมันนะ ฮะ เท่ากับ whatever I got two of them น่าโอเค3เลือด หุ่นยนต์โอเคเราเอาแต่เลือดนะเรา โอ้ ยิงหน่อยดิน้องโอ้ทีละ13ไม่แย่เลยนะโอ้โหอ๋ออาร์มาเกดอนคือกระบอกนี้อันนี้ไม่แย่นะนึกว่าเป็นกระบอกที่แม่ง damage แบบเยอะๆแต่แบบ เรียกว่าอะไรอ่ะมันกระจอกอันนั้นอะที่มันยิงช้าๆนะในเกมหลัก หมอมันคือกระบอกนี้ดีเลยนะกระบอกนี้ก็ถือว่า damage ไม่แย่เลยนะ โอ้ดู wave clear เราดิ ตึมจริง มีคนถือ minigun โอน stat ปุ๊บยิงพอกไอ้ลูกไอ้นี่ออกอีก อาจจะไม่ได้เคลียร์เร็วสุดนะเพราะว่าอาวุธนี้ range ค่อนข้างแคบนะแต่โดยรวมแค่นี้ก็แรงแล้วผมว่ามัน เป็นภาพที่แรงแล้วนะดูดิเรายิงแบบ ตึมจริง อยากได้เปอร์เซ็นต์คีเพิ่มอ่ะอย่างน้อยสัก 10% น่ะจะเป็นไปได้ไหม เพราะตอนนี้เลือดเราเยอะมากนะ base damage มันก็เลยหนักมากนะอาวุธพวกนี้120 damage ไม่เอาอ่ะไม่ประโยชน์ ขอเลือดหน่อยครับเคดอนก็ได้นะไม่แย่ โอ้เป็นปืนแดง2อันสวยๆไม่ได้เป็นขาดกระบอกหนึ่งหรือเราจะเป็นปืนแดงทุกช่องดีว่าผมว่า ไม่ละมั้งไม่ได้เป็นแล้วแหละผมรีเลยแล้วกันไม่ประโยชน์นะแต่ละอัน โอเคเรารีเล่นไปนะทำอะไรไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นก็ ไปดู wave 20กันแบบชิวๆนะว่าเราจะได้ item อะไรด้วยว่าดู damage เราโอ้โห โอเค อย่าพูดว่ามันจะทำอะไรผมเลยนะเมื่อไหร่มันจะตายดีกว่า มันมามันก็โดนดู damage เราดิเบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดเหมือนเลือดผมจะเยอะลดเยอะนะแต่ก็ไม่ได้ซีเรียสนะเพราะสุดท้ายมันก็ตายอยู่ดี <laughs> เล่นแบบผมปล่อยๆด้วยซ้ำอะ โอเคเราได้อะไรเนี่ย รีบ้า คุ้มกับการมาเล่นไหมเนี่ยบวก1 range damage ต่อทุกๆ melee damage work boss away ก็คืออ๋อคือมีเท่าไหร่ก็คือมันจะปัดแบบเท่าๆกันนะก็คือให้เท่ากันสมมุติเราได้ range หรือได้ melee damage เนี่ย item นี้ก็จะบวกแบบพร้อมๆกันไปเลยนะอันล่างก็จะเป็น engine กับ elemental แบบ บวก1 elemental อ๋อต่อทุกๆลบ1 engine เหรอ What the fuck มันทำไมถึงเป็นลบวะเนี่ย อ๋อมันคือตาช่างนะโอเคถ้าเกิดเรา melee เราลบก็เราจะเป็นบวก range แทนแล้วก็อันนี้ถ้าเกิด เราลบ engine ก็จะบวก elemental แทนแล้วก็ถ้าลบ life steal เราก็จะบวกเป็น regen แทนแล้วก็ถ้าลบ armor เราก็จะ Work Boss Away ผมยังสงสัยเลยกับเทคข้างล่างนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปว่ากันแล้วกัน ก็ถือว่าอันนี้ก็เรา perform ได้ดีมากนะ ก็ไม่ได้แย่เลยนะ ก็ถือว่าปืนนี้มัน damage มันสุดโต่งมากนะ ถึงมันอาจจะดูไม่ค่อยแรงมากนะ มันไม่กี่เท่าไหร่เงี้ยรวม damage ที่มันโชว์ไม่เยอะมากนะ แต่มันจะมีช่วงแบบมันชิ่งหรืออะไรไปด้วย มันเลยไม่ได้นับนะ แล้วก็บวกไอ้ summon 2ตัวที่มา wave สุดท้ายของเรา มันก็เลยดูแบบ ไม่ค่อยได้โชว์เยอะนะ แต่อันนี้ก็แรงแล้วดูดิ Brotato Soul อันนี้คือแบบ ดีจัดๆ โดยรวมก็ถือว่าเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมากๆเลยนะ ก็มาจบถึงช่วงจบคลิปแล้วนะ ก็เหมือนเดิมนะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีในคลิปหน้าแล้วกัน คลิปหน้าก็เดี๋ยวมาเล่น Long Arm นั่นแหละ ถ้าเป็นไปได้นะ โอเค เจอกันครับ ไปละ